ดูว่าอ๋อเขาห่ออยู่ค่ะเขาห่อมันเป็นลูกเล็กๆ แต่ก่อนเราจะจอดตรงนู้นได้ไง เป็นไปตลาด ดารณีบ้างเหรอ ใบบัวพาเที่ยวบอกดารณีบ้างเหรอใบบัวพาเที่ยวบอกสวัสดี โอ้ยมีเรือด้วย มีเรือด้วยมีเรือพายด้วยในสวน ทางนู้นเหมือนฝนจะตกเลยเพื่อนๆนู่นทางนู้นอะ เนี่ยเพื่อนๆรถจอดอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยขากล้องอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่มีกุญแจกุญแจอยู่ ไปหาเฮียก่อน เก็บของกันมาหน่อย ไปเดินก่อนก็ได้ไป แล้วอันนี้ก็สวัสดีเจนจิลาค่ะมันเป็นทางอันนี้เนาะมันก็เลยตึกๆทางเขาเรียกนะทางคอนกรีตเหรอ บรรยากาศพี่สมบัติพาใบบัวมาปั่นเรือเนี่ยเห็นไหม ปั่นเรือกลางบึง คงชอบอ่ะแล้วก็มี โอ้โห เป็นไปตลาด ดารณีบ้างเหรอ ใบบัวพาเที่ยวบอกดารณีบ้างเหรอใบบัวพาเที่ยวบอกสวัสดีเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอยู่ แต่ไม่มีเวลาเปลี่ยน เพจมันไม่ปังเนาะใช่ใช่อาจารย์เพจมันไม่ปังอันนี้สวนอินทผลัม อันนี้อินทผลัมนะคะอยู่ข้างในเนี่ย ที่เขาห่อไว้ บรรยากาศดีค่ะทุกคน ชิลมาก จอดรถนี่แหละ บรรยากาศดีมาก ชอบต้นเนี้ยเพื่อนๆ ต้นก้ามปูดูเห็นไหม อยากให้เห็นใกล้ๆใกล้ๆสวย โอ้บรรยากาศดีแต่บรรยากาศดีค่ะ <laughs> มามองดูว่าอ๋อเขาห่ออยู่มันเป็นลูกเล็กๆอ่ะ ส่วนมากคนจะมาตอนเย็นๆกันเนาะ แต่ประมาณ6 โมงเขาก็ปิดแล้วล่ะที่เนี่ยมีปลาด้วยสวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะวันนี้เรามาเที่ยวที่บึงบัวค่ะ บึงบัวจังหวัดนครปฐม ถ้าดารณีมาแล้วดารณีไม่อยากจะเดินเนี่ย ถ้าดารณีมาถึงแล้วดารณีไม่อยากเดินใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่เจนก็จะเข็นดารณีเนี่ยเห็นดิ ก็แสดงว่าพอเราไปมีปฏิสัมพันธ์เราลงคลิปเยอะๆอ่ะ นั่นแหละลองดู ไม่ได้กลับครับเรื่องรถยังปิดแล้วไงคะเขาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าแล้ว เด็กๆก็เริ่มมานี่ละมาลงเรือสวย แดดร้อนมากค่ะ เหงื่อออกแล้วเหงื่อ อันนี้ไม่ขึ้น สวยๆ นู่นฝั่งนู้นเขาก็มีเรือนะนู่นอ่ะ อยากไปลงเรือจังเลย ดูดอกบัวดอกนี้สวยๆ นี่สวย สวยมากเลย
เดี๋ยวรถมารับเขามีปากทางนะ
ค่ะค่ะ บรรยากาศดีมากเลย โอ้ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ วิลืมถือร่มมาด้วย คุณกัญญามักวินก็สวัสดีคุณเจนจิลานะคะดารณีจันทบุตรก็สวัสดีเจนจิลาจ้าสวัสดีจ้า ทำไมดารณีไม่เห็นคอมเมนต์เหรอสวัสดีค่ะแม่กัญญา อันลูกสาวพามาเที่ยวบึงบัวพุ่นน่ะเห็นบึงบัวปะ บึงบัว เดี๋ยวจะเดินไปหาเฮียแล้ว เดินมาทำคลิปตั้งแต่4 โมงเย็นน่ะพี่สมบัติ <laughs> ปล่อยเฮียอยู่ตรงนู้นนะคนเดียว ก็จะเป็นเนี่ยมีเรือเนี่ยเรืออะไรนะเขาเรียกเรือปั่นเรือ นะคะ เรือหลายลำอยู่ อ้อมใหญ่ กับ20 ไร่บ่ คุณกมลบอกว่าตาแอนรู้จักกับอ้อมใหญ่กับ20 ไร่บ่ บรรยากาศดีมากเลยอาจารย์เนี่ยดูดิ โซเฟอร์ไปใส่ครับเจไปทางไหนบุ ทางนู้นเขามีแบบว่า วันอะไรนะวันอาทิตย์เนาะเขาก็จะมีแบบว่ามีดนตรีมีอะไรของเขานั่นแหละมีนักร้องนั่งร้องเพลงอยู่ที่ระนองเอ้ยไม่ใช่ที่ประจวบอะค่ะ แถวบางสะพานอะจะมีแค่ที่พักที่เดียวแค่นั้นแหละ สวยมาก ตรงนี้ตรงไหนนะที่ งงเนาะ งงตรงนี้อยู่ เห็นเขาจูงเด็กจูงลูกน่ารักน่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักเห็นแล้วก็อยากได้ คุณกัญญามักวินก็สวัสดีคุณเจนจิลานะคะดารณีจันทบุตรก็สวัสดีเจนจิลาจ้าสวัสดีจ้า ทำไมดารณีไม่เห็นคอมเมนต์เหรอกุหลาบสวยๆค่ะทำไมสัญญาณไม่นี่เหรอพี่ติ๋วสัญญาณเข้าไม่ได้เหรอคะ โอ้โห เดินไปได้เขาน่าจะปิดเพลงแล้ว ปกติไม่มีนะเคยมาแล้วไม่มี ก็เลยไม่อยากเดินไปทางนู้นอะ ทางนู้นมีเรือเห็นไหมมีเรือ บรรยากาศดีดี เอาเฮียบอกเฮียไปเอารถไปเอารถถึงไหนเฮีย ค่ะ บึงบัวกว้างมากเลย โน่นน่ะที่จอดรถเขาน่าจะเลิกร้องแล้วเนาะ <laughs> จะได้เดินไปหาเฮีย ชอบมากเลย เขาน่าจะเลิกร้องแล้วเนาะ <laughs> จะได้เดินไปหาเฮีย ชอบมากเลย รถนั่นเอาไปย้ำเมาติดาลนี้ป่ะ หมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเย็นๆตอนบ่ายๆ ของทางที่พักเขาจัดให้ คุณกัญญามักวินก็สวัสดีคุณสุบิ นู่นน่ะ เฮียก็รอไปใช่ไหมสุดยอดเลย <laughs> งามแท้นี่ ลงทุนมากเลย creator โอ้ย นั่นน่ะบัว เด็กๆมาจะชอบ บรรยากาศพี่สมบัติพาใบบัวมาปั่นเรือเนี่ยเห็นไหม ปั่นเรือกลางบึง คงชอบอ่ะแล้วก็มีก็จะเป็นเนี่ยมีเรือเนี่ยเรืออะไรนะเขาเรียกเรือปั่นเรือ